สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Solo Leveling ตอนที่เจ็ดค่ะสำหรับตอนที่แล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเหมือน เหมือนเป็นความท้าทายใหม่ของจีนูเหมือนกันกับการที่แบบ ได้กลายเป็น player ที่ระบบเลือกมาแบบนี้แล้วกับการ ฆ่าคน <laughs> เป็นครั้งแรกและก็จำเป็นเหมือนกับว่า เอ่อความสัมพันธ์ระหว่างจีนูกับระบบอ่ะมันเหมือนแบบ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าได้ไหมแบบยื่นหมูยื่นแมวคือระบบก็ คอยควบคุมชีวิตของจีนูอยู่จีนูเองก็ แลกกับการที่แบบตัวเองก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นมี quest อะไรให้ทำก็ต้องทำอะไรเงี้ย อืม ซึ่งแล้วก็ จัดการ dungeon rank C เรียบร้อยแล้วอีพวก จะเรียกว่าอะไรโจรขุดแร่ <laughs> โจรขุดแร่ก็โดนจัดการไปเรียบร้อยแล้วมีน้องจินฮูที่ได้รับรู้ว่า จีนูแข็งแกร่งไม่ใช่แค่ rank E เนาะแต่เอาจริงๆตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจีนูจะอยู่ในระดับประมาณ rank ไหนแล้วเนาะอย่างแต่อย่างน้อยต้องมากกว่า C นั่นแหละอาจจะ B แล้วไหมยังไงเนาะ แล้วก็มีอ๋อมีตอนสุดท้ายเลยเนาะแบบมีบุคคลปริศนาโผล่มาก่อนจบตอน ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร จะแบบมาเกี่ยวข้องกับจีนูยังไงเนาะหรือกับการที่แบบ จีนูเขาแบบแข็งแกร่งสามารถ up level ได้แบบนี้เราก็ต้องมาดูต่อในตอนนี้ว่า หลังจากนี้แบบจีนูจะต้องไปเจอ ความท้าทายอะไรใหม่กับการที่เราแบบสามารถ up level ได้จะมีใครรู้ เอ่อสิ่งที่จีนูเป็นอยู่ตรงนี้นอกจากน้องจินโฮอีกไหมเนาะ รวมถึงน้องกับน้องจินโฮเองก็จะได้แบบไปปฏิบัติภารกิจอะไรด้วยกันอีกหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it
失礼します、ウ課長。ご覧ください。先日 C 級ダンジョンのレイドでろくにんが戦死した
คือพ่นตายเยอะมันก็ต้องเช็คอะ
E 級のハンターでした。逃げ出したんだろう。よくある。
เออแล้วคือประเด็นคือคนที่รอดชีวิตคือแบบแรง E กับแรง D
ボスを倒して出てきました。D 級のユ・ジンホハンターがかなり決して不可能ではないので。何が言いたい。その程度の疑念は調べられるはずだ。もう一人の生存者がこの前の二重ダンジョン事件で生き残った
อืม
ソン・ジン。
เพราะว่าเคสจินอูมันก็เป็นเคสที่แบบดูน่าสงสัยอยู่แล้วด้วย
死んだろくにんのうちひとりはファン・ドンソクハンタでした。
น้องใครเอ้ยพี่ใคร ฮวังดงซูคือใคร
それは確かに引っかかる。
おかえり。あ、え、お土産？
แสดงว่าอาจจะแบบ
フライドチキン。
ได้ยินประวัติของตาคนนี้อยู่บ้างหรือเปล่า
かはまだわかんないな。母さんの治療費とせ
หรือว่าคือคนที่โผล่มาตอนท้ายตอนที่แล้วเหรอฮวังดงซู
ケチなお兄ちゃんが珍しいじゃん。
เค เอฟ ซี หรือเปล่า
こないだのってどんな感じだったの？
ん？
レイド。
เกาหลีไก่ทอดอร่อยอร่อยเยอะไม่ต้องกิน เค เอฟ ซี หรอก
あんまり怪我してなかったから仲間の人が強かったのかなって。
まあ。
คือฆ่าคนไปด้วยไง
じゃあ敵やっつけるの簡単。
確かに簡単だった。力の差はともかく、少しのためらいもなかった。むしろお前ごときがこの俺にレベルだが相手はモンスターじゃない、人間だぞ。
大丈夫？具合悪いの？
お釣りをもらい忘れた気がしたけど。
もうびっくりするじゃん。
今はいい。大事なのは家族のために強くなることと。また同じ状況が来てもやってやる。ん？なんだ？
หืม หมายถึงแอลกอฮอล์หรือเปล่า
ごちそうさま。
ん？
กลายเป็นว่าจะกินเท่าไหร่ก็ไม่เมาหรือเปล่า
え、もう？
取ったって騒ぐなよ。く酔えない。
โอ้โหแอลกอฮอล์กลายเป็นสารพิษ
システムの特殊能力がアルコールを分解してる。祝福。健康な損傷した体、毒性及び異常の免疫。
โอ้
ダンジョンの時の報酬、いろんなことが起こりすぎて確認してなかった。
คือได้จากอันนี้
これのおかげだった。
ก็ใช้ได้ตลอดไปเลยเหรอ
まだわからないことが多いな。うん。あ。
お兄ちゃん、友人欲
อืม
え？
มีเบอร์ด้วย
今行く。
毒だよ。
俺は大丈夫だ。すみません、急。
に呼び出してしまって。
ま
嬉しいです。兄貴は命の恩人ですから。
ああ、俺もまあ。それに君はあの時のことを黙ってくれてる。
あいつらが先に殺そうとしてきたんじゃないですか。正当防衛です。
剣は
兄貴、実は僕攻撃隊を組もうと。
断る。
あの、とりあえず最後まで。
ボンボンのお遊びに付き合うつもりはない。
แต่ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะมันก็จะทำให้คนแบบ
いえ、せめてじゅうきゅうかいだけ。
รู้เรื่องจีนูเพิ่มมากขึ้นไง
じゅうきゅうかい。
ทำไมต้องสิบเก้าครั้ง
話だけでも聞いてください。お願いします。
เงื่อนไขการเป็นหัวกิวต้อง ลงปาร์ตี้สิบเก้าครั้งเอ้ยยี่สิบครั้งนี่
はい。察しの通り、僕はギルドマスターの免許を取りたいんです。そのためにじゅっかい以上のハンターであることは、先日がそのいっかいめでした。なので筆記試験には自信があります。でも実戦は。
そういや、友人建設の次男だっけ。
ギルドマスターになりたいのは会社。父がギルドを作ろうとしてまして。
友人建設がギルド？
はい。
ダンジョンは危険な分、それだけ多くの宝が眠ってもいる。
เป็นบริษัทก่อสร้าง
はその一部にしか過ぎず、上位モンスターの死骸は様々な材料に使う。つまり会社所属のハンター、自給自足が目的か。
その通りです。父は副マスターに僕の兄を置いてギルドを企業のように回そうと。
エス 級って。
ええ。しかも唯一ギルドに加入してないミンビョングハンター。
まさか他から引き抜くつもりか。いや、
แล้ว
抜かれたギルドからの恨みが。
เขาใจมา
兄は覚醒者じゃないのでマスターにはなれ。
อืม
経験を積んでマスターにお兄さんと争って。
兄貴もするためには仲間が必要ですよね。僕もランクの高いハンターと組むよりいい方が父を説得しやすくなります。兄貴は ビー 級。力がある。人選びを誤れば命の危険も伴うが、兄貴なら。これを。
現時点の推定時価はさんびゃくおく。兄貴にご
シー 級レイドじゅうきゅうかいでさんびゃくおく。これまでなら即答。俺だけレベルアップできる状況では話が違う。いつかは エス 級。いや、それ以上だって狙えるかもしれない。
มากกว่านั้นอีกอืม
考えるとさんびゃくおくははした金だ。何よりレベルアップの能力及ぼすのがわからないまま他人と組むのはリスクが高い。すまない。
คือเพราะมันเสี่ยง คือมันเสี่ยงกับเขาด้วย
待ってください。兄貴のことは一生秘密にします。
ไม่แต่เวลาต่อสู้คนก็ต้องเห็นปะวะ ใช่เขายืนเฉยๆเหรอ
生き残った二人の情報が知りたい。
ไอ้น้องชาย คือไอ้คนที่โผล่มาตอนท้ายจริงๆใช่ไหม เขาเป็นหัวกิวไหนหรือเปล่า
兄貴が殺さ
それは何か確証？
資料はローラ、俺がよそで人を殺したらどうなる？
引き渡し条約が締結されている国であれば、現地の法で裁かれます。本国の法で裁かれることになります。
つまり
減刑も可能かと。
スケジュールを調整してくれ。
ギルドの業務に支障をきたします。
いつまで埋まってる？その後でいい。押さえておけ。
かしこまりました。
ディー 級ハンターユージン、
เออ
イー 級ハンターソン。
คือเขาก็คงไม่ได้คิดว่าจะเป็นฝีมือจินูหรอกมั้ง เขาก็จะคิดว่าเป็นฝีมือจินโฮ
それまで生きていることを願うばかりだ。
โอ้ย ตาแดง
お前が体を動かすなんてね。
ばっかしてると体に悪いでしょ。
え、チキン食べ過ぎだろ。もしさんびゃくおく手に入ったらどうする？
急に何？
もしだよ。
人大学行こうかね。
あとは？
うーん。わかんないよ、現実見ないし。
うん。だよな。でこいよ。
え、ちょっとお兄ちゃん。
โอ้ย รอด้วย น้องไม่ได้ถึกเหมือนเพอ
はい。いや、いえ。じゅういち。目標以上の距離がカウントされてるんだ。なるほど。どこまで行くのか試してみるか。
お兄ちゃん、やっと追いついた。
เออ กลับบ้านแล้วไม่ไม่ไปแล้ว
ちょうどにばいで止まった。なら残りも。
อย่าอย่า
シークレットクエストに変わった。はい。クス。まあ、まずは祝福されたランダムボックスだよな。
ดันนี่ก็ กุญแจหรูหรากว่าเดิมเลย
悪魔の城。入手難易度 S。
แสดงว่าเลเวลมันก็ต้องแบบ อยู่ในระดับที่แบบมันพอจะใกล้เคียงกับแรงเอสไหม
強力な魔力で万病を治す。命の神髄。命の神髄とやらが本当にあらゆる病を治せるのだとしたら、決まっている。鍵の入手難易度がダンジョンと中にはあの エス 級ハンターたちが失敗した。
โอ้จริงดิป่าไปสำเร็จเหรอ เออ ประตูเหมือนตอนไปวิหารเลย
そんな次元の異なる怪物たちに今の
อืม
にある。本当に危ない時はインスタンスダンジョンで使わな
มาต้อนรับเลย
めたらそこまでだ。俺はもっと強くなって、もっとレベルアップして、こんなところで息絶えてたまるか。
โอ้
ほぼダウンしかない。でこれか。
ฉันจิตสถานมากกว่า นี่เพิ่งตัวแรกเองนะ อ้า ฮี
警告。一瞬でさんぶんのいちも削られた。能力値にばい。
อืม
早っ。
โอ้ย
仕方ない。状態の回復。入った。
ดีว่ามีพรที่ได้จากวิหารโอ้ยถ้าฆ่าเซเบรอสได้แล้วนี่มันจะมีตัวอื่นไหมเนี่ย แค่ตัวเดียวกูก็จะตายแล้ว
警告の連続。やはり危機的状況を伝えて俺がプレイヤーだからこんなものどう考えたって。せめてさんぷん怒り状態を耐え抜けば。いや無理。使うしか。
เย้ จ้า หินไปไหนแล้ว
どうやって生き延びろって言うんだよ。数発くらいは終わりだ。何か方法は。出てた。
こんなんじゃ
ต้องมีแบบขวดใหญ่ไหม
毒。
体に毒だよ。
俺は大丈夫だ。
คือใช้แบบ ฟื้นฟูร่างกายจากการกินสารพิษเข้าไปอู้หู อื้อหือ ไอ้ยา อันนี้คือตายแล้วเหรอเฮ้ยอีกหัวนึง โอ้โห โอเค อ่ะ
入手アイテムか。これはケルベロスが守ってたものなの。命
โอ้ต้องผสมเอง กูต้องเข้าไปสู้กับอะไรไหมเนี่ย
今のまま城へ入れば確実に死ぬ。だ。
ってくる。必ず。
ขอไปอัพเวลก่อน จะผ่าน แต่ละดันเนี่ยโดยเฉพาะดันส่วนตัวเนี่ยเราว่า คือบางทีเอาจริงๆคือมันก็เหมือนเวลาเล่นเกมอะไรบางทีแบบไอ้จะ เอาแบบแค่พลังเยอะอย่างเดียวมันก็ไม่ได้จริงไหมเราก็ต้องแบบ คิดด้วยวิธีการเอาตัวรอดอะไรเงี้ยยิ่งแบบมาเจอ มอนที่แบบมันเลเวล อาจจะเลเวลเลเวลสูงกว่าหรือเลเวลพอๆกันอะไรเงี้ยที่แบบมันมันไม่ได้ชนะง่ายๆมันก็ต้องแบบ คิดด้วยเออแบบเหมือนสถานการณ์เฉพาะหน้าตอนที่เราแบบเฮ้ยพลังใกล้จะหมดแล้วใกล้จะตายแล้วเงี้ย แต่นี่คือถ้า แล้วถ้าสมมติว่าถ้าจิน ตายขึ้นมาแบบ แบบตายในดันส่วนตัวขึ้นมาโอเคมันก็มีแบบคำแบบ status แบบเด้งเตือนอยู่เรื่อยๆเรื่องพลังแต่ถ้าเกิดแบบ เออมันแบบจินูอาจจะคิดหาวิธีแบบเพิ่มพลังไม่ทันหรือแบบ อะไรก็ตามแต่แล้วแบบตายขึ้นมาจริงๆคือยังไงก็คือตาย จริงๆเลยเหรอ แต่ก็คือแสดงว่าเซเบลอสนี่แบบคือ เป็นแค่แบบตัวเฝ้าประตูเฉยๆก็คือเดี๋ยวไว้รอไปอัพเวลก่อนแล้วค่อยกลับมา เข้าใหม่ คือแค่แค่ตัวเฝ้าประตูก็หืดขึ้นคอแล้ว ส่วนเรื่องกับจินโฮนี่คือแบบมันก็ยากอะคือแบบเพราะสถานการณ์ของจินโฮมันให้ใครรู้ไม่ได้เพราะสุดท้ายแล้ว คือ แล้วคือแบบยังไงคือจินจินคือจินโฮเขาจะให้แบบ ไปลง เพราะว่าเขาก็บอกแม่เอ้ยแบบลงดันแบบแรงต่ำๆก็ได้อะไรเงี้ยไม่ต้องไปแบบอยู่กับพวกแรงสูง แต่ว่ายังไงก็คือจะให้แบบ จินูเขาให้คนรู้ไม่ได้อะแล้วใช้เขายืนอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยหรอ อีกสิบเก้าครั้งเนี่ย <laughs> มันจะเป็นไปได้เหรอคือเรา คือด้วยสถานการณ์โอเคแบบจีนูให้คนรู้ไม่ได้แต่ว่าสักวันคงต้องมีคนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันจะเก็บเป็นความลับ ได้นานแค่ไหนเออไหนจะคนนั้นอีกใช่ไหมที่ เอ่อได้รับรายงานเรื่องจินูที่แบบเคยไปหาจินูที่โรงพยาบาลเนี่ย มันก็ต้องแบบ เออคือถึงแม้ตอนที่เจอกันที่โรงพยาบาลเขารู้สึกเฮ้ยจินูแบบไม่ใช่เป็นลักษณะของปุปละขั้นสองแต่พอมาเจอเคสแบบเนี้ยที่แบบ เออคนแรงสี่ตายหมดแล้วมีจินูที่รอดกับจินโฮที่แบบแรงดีเหมือนกันเขาก็อาจจะ คือตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้สงสัยอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็ เออมันก็อาจจะต้องแบบเก็บไปคิดหน่อยว่าเฮ้ยมันมีอะไรเกี่ยวกับคนคนนี้หรือเปล่าเพราะมันมีไอ้เรื่องวิหารนั่นด้วยที่แบบถึงแม้จะหาหลักฐานอะไรไม่เจอแต่ว่ามันก็มันก็ถือว่าเป็นเคสที่ยังจะต้องจับตามองอยู่เนี่ยเหมือนที่ไอตอนนั้นที่เขาคุยกับหัวหน้าสมาคมก็แสดงว่าตอนนี้จินูก็น่าจะแบบ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เดียวกับ rank S เลยไหมคือการที่แบบ ดันดันส่วนตัวก็แบบอยู่ใน rank S อะคืออย่างน้อยๆอะ มันก็ต้องแบบมีความใกล้เคียงหน่อยอะเออแล้วยิ่งพอสู้เซเบลอตไป ก็เลเวลเพิ่มขึ้นอีกกี่เลเวลไม่รู้หลายเลเวลอยู่ก็น่าจะแบบอยู่ในเกณฑ์ประมาณนั้นแล้วอะ เราคิดว่านะ <laughs> ก็โอเคคือมันอาจจะยังไม่ได้สูงขนาดที่จะแบบโอ้จะเคลียร์ดัน rank S ได้ คนเดียวขนาดนั้นก็อาจจะต้องแบบ ถ้าเจอโหดกว่านี้ก็อาจจะแบบมีหืดขึ้นคออีกมากกว่าเดิมก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในระดับที่แบบ ใกล้ๆแล้วอ่ะอืม ก็เดี๋ยวดูต่อตอนต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงในเพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย